สวัสดีครับ ประเด็นศรรามน้ำเพชรแล้วก็ น้องนุ่นนะฮะ ที่แสดงเป็นดำดงนะฮะ ตอนนี้นะครับต่างฝ่ายต่างผมว่าไปกันใหญ่นะครับ ขอใช้คำว่าไปกันใหญ่นะฮะ ผม ผมผมเห็นน้องนุ่นนะฮะช่วงนี้รู้สึก หน้าตาไม่ดีนะครับ บ่งบอกถึงลึกๆเนี่ยบอกช้ำนะครับ เพราะใจจริงๆเนี่ย น้องนุ่นเนี่ยโตมากับคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะฮะ ถ้าดูในประวัติเนี่ย จากไม่มีกินนะฮะจากไม่มีอะไรเนี่ยแล้วก็ อยู่คณะนี้นะครับเขาก็ให้โอกาสเรื่อยๆนะฮะ แล้วตอนเนี้ย เหมือนกับว่าตัวน้องเนี่ย เปรี้ยงป้างขึ้นมาดังขึ้นมานะครับแล้วก็ยิ่งมีแม่ยกแม่ดันนะฮะ เปทั้งเงินทั้งของทั้งรถทั้งอะไรให้เยอะแยะนะครับ จนทำให้เด็กคนหนึ่งนะครับซึ่งเคยไม่มีนะครับแล้วกลับมี เงินเยอะมีของมีอะไรนะฮะแล้วก็ ก็อย่างที่ว่าครับ เมื่อได้เงินเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องทำงานให้เขานะฮะ ก็เลยอาจจะเอาเวลานะครับ ของคณะ ลิเกนะฮะ เอาไปรับงานอย่างอื่นนะฮะซึ่งแต่ก่อน ที่ไม่มีแม่ยกแม่เปนี่ก็ผมว่าเขาก็ ทำงานอยู่กันได้ ได้ดีนะครับ พอมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าทำให้ ทางคณะนะครับ ทางเจ้าของคณะลิเกนะฮะคุณศรรามเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกมองว่าเฮ้ย เด็กสร้างของฉันนะ แล้วก็ เหมือนกับว่าตอนนี้ก็ ไม่ให้ความสำคัญกับคณะลิเกหรืออย่างไร ก็เลยทำให้เกิดปัญหาและยิ่งมาลาออกด้วย ต่างคนต่างหมางเมินต่างทะเลาะกันเนี่ย ทำให้จิตใจของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกบอบช้ำมากตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นโรคซึมเศร้า ลึกๆนะฮะ ผมสงสารนะครับ ทั้งทาง คุณศรรามน้ำเพชรแล้วก็คุณ นุ่นดำดงนะฮะ จริงๆอยากให้ทั้งคู่นี่เดินไปด้วยกันนะฮะผมหมายถึงว่าเล่นลิเกแล้วก็มี น้องเป็นตัวชูนะฮะ ผมว่าจะสร้างสีสันให้กับวงการลิเกไทยได้มากเลย แต่ในเมื่อนะครับมันเป็นแบบนี้นะฮะ ผมหาทางออกอย่างนี้นะฮะผมผมช่วยนะครับ น้องนุ่น น้องนุ่นเข้าไปขอโทษ นะฮะ คุณศรรามน้ำเพชรนะฮะแล้วก็ชาวคณะ ขอโทษจากใจจริงนะครับและยอมรับว่าตัวเองผิด นะครับเพราะเขาเหมือนกับว่าเป็นเหมือนพ่อแม่ ปลุกปั้นเราขึ้นมาให้มีวันนี้นะครับ มันเหมือนกับลูกดื้อฮะ ลูกดื้อมากๆพ่อแม่ก็ทนไม่ไหวไล่ออกจากบ้านแต่ในใจลึกๆผมว่าพ่อแม่ก็ยังรักลูกนะครับและให้โอกาสลูกเสมอ เหมือนกันนะฮะตอนนี้ผมว่าลึกๆน้องนุ่นเนี่ย ก็ยังอยากจะเล่นลิเกอยู่รักในอาชีพลิเก นะครับ ตอนนี้เหมือนกับเคว้งคว้างนะฮะ มีท่อนไม้อยู่ท่อนเดียวที่น้องนุ่นจับอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่ง ถ้าท่อนไม้นี้กลายเป็นท่อนเหล็กไป น้องนุ่นก็จะหายไปจากวงการนี้ นะครับ แล้วก็จะกลับไปเล่นลิเกไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผมว่าน้องนุ่นน้องนุ่นเป็นเด็ก ถือว่าเป็นลูกเลยก็ได้นะครับ เข้าไปขอโทษนะครับ ขอโทษจากใจจริงนะครับ ผมว่า เรื่องนี้น่าจะจบแบบ happy ending แล้วก็สภาพจิตใจน้องนุ่นก็จะดีขึ้นนะครับ ลองดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ